โอเค วันนี้นะ เราจะมา นำเสนอ map ที่ผมเคยเล่นแล้วมันสนุกดีนะ ก็คือ Crazy Stair map นี้เลยครับ ค้นชื่อมาได้เลย Crazy Stair เอาเป็นว่าถ้าถามว่าเกมมันเป็นยังไง มันเป็นเกม ปีนบันไดสุด ทรมานครับ แต่มันก็ทรมานในเมื่อไม่มีคลาสอะนะ แต่เกมนี้มันมีคลาสให้เลือกหลายสายเลย ซึ่ง ผมจะรีวิวแค่คลาสที่ผมใช้นะครับ ซึ่งคลาสที่ผมใช้เนี่ย เป็นคลาส ที่มันเป็นแบบคลาสสิกที่สุดในเกมนี้เลยนะ ก็เอาเป็นว่าเข้าไปเล่นกัน แล้วก็คนที่เล่น VR นะไม่ต้องห่วง แบบนี้รองรับ VR และ ผมขอใบ้ไว้นะ คนที่เป็น VR เนี่ย จะ ได้รับสิทธิพิเศษสักอย่างหนึ่งในนี้ แต่ผมใบ้แค่นี้แหละ โอเค รอโหลดแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาแล้ว ก็ skip tutorial ไปเลยนะ เพราะว่าผมเคยเล่นไว้แล้ว วืด วืด โอเค นี่จะตรงกลางแบบเนี่ย จะเป็นจุดเลือกคลาสอะนะ ก็ คลาสที่ผมใช้เนี่ย คือคลาส นี้ นี่ครับ ผมใช้คลาส พาทอนนะ แล้วก็ texture เสื้อผมไปเรียบร้อยแล้วไม่โหลด texture เสื้อ ดีนะที่ texture หน้าหล่อของเรายังไม่ไปอ่ะ <laughs> โอเค ซึ่งระหว่างเกมเนี่ย นี่ เราจะเจอ ไอ้บันไดแบบนี้แหละฮะ แต่ว่า แป๊บหนึ่งผมใช้ไม่ได้ผมใช้ผิด เสียฟรีๆเลยฮะ ก็ ผมจะขึ้นไปตรงนี้นะ โดยเป้าหมายเราเนี่ยก็คือด้านบนมันจะมีก้อนพลังงานอยู่ เอาเป็นว่าเราไปกันเลยเอ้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 ย <laughs> โอ้โห งานยากแล้วล่ะทีนี้ มา ทางตันเอก เรียกได้ว่าลำบากนิดหน่อยอะนะ ไม่นิดหรอก โอ้โห ไปขึ้นขึ้นขึ้น ขอบคุณที่เพื่อนเขา ช่วยสร้างทางไว้ให้เรา อ่ะนะ มาละ โอเคบันไดมันย้ายไปตรงนั้น ให้เกมนี้หัวร้อนนิดนึงนะถ้าทุกคนมาเล่นน่ะ แต่ก็ เกมนี้มันต้องใช้สมองอะนะ มันก็เลยจะหัวร้อนง่ายหน่อย โอเคมาทางนี้ ทางตันแล้วอ่ะเพื่อนโอเค เงียบไปนานเลยนะเมื่อกี้ ก็ตรงนี้ไปได้ไหม เฮ้ย เกือบแล้ว โอเคผมมาทางนี้ดีกว่า มาละ ไม่มีทักษะ <laughs> ไปทางไหนดีล่ะ ทีนี้ มาทางนี้แล้วกัน มาขึ้น ไป ครับ ผม มาตรงนี้แล้วกัน ผมมาชั้น10แล้วอะนะ สายนี้ง่ายดีฮะ โคตรชิลเลย เป็นสายคลาสสิกของเกมนี้ด้วยนะเนี่ยประเด็นน่ะ ยากแล้วไงทีนี้ โอเค texture หน้าเริ่มไปฮะจังหวะนี้ <laughs> อ้าวมันมีอีกทางนึงเนี่ย ไปละ เก็บ ทางนั้นมันไปทางตัน โอเคสร้างบันได ตรงนี้ดีกว่า เฮือกสุดท้ายแล้วกันทุกคน มานะผมจะไม่เหลือแล้ว แต่เพื่อชัยชนะครับ โอ้ ได้แล้ว ปึ๊บ ใช้พลังคนอื่นหากินน่ะนะเมื่อกี้เงียบไปนานเลย โอเคมามีร่างโคลนของผม โอเคมาจุดสูงสุดแล้วครับ รอให้บอลมันมาถึงตรงนี้ ผมรออยู่ทุกคน มาสักทีดิ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกหน่อยชัยชนะก็เป็นของเราละ รอให้บอลมันมา โอ้โห ปีนขึ้นมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย นั่นแหละครับ ความเป็น Crazy Stairs ของแท้ สมชื่อครับ บันไดที่บ้ามาก มายัง มายัง โอเค มาอยู่ตรงนี้ อ๋อ แล้วก็วันเนี้ยผมไปเที่ยวบุรีรัมย์ด้วยนะ ก็ นั่นแหละ ผมไปเที่ยวบุรีรัมย์ <laughs> เรียกได้ว่า texture หน้าผมไม่เหลือแล้วนะเนี่ย โอ้โห ไปหมดแล้วครับ texture ผม มาหน่อยเซ่ โอเค มันมีคนไล่ตามฉันเยอะมากเลยอ่ะ มันไล่ตามผมเยอะมากอ่ะ <laughs> พวกเราอยู่บนจุดสูงสุดเพื่อน ไม่ต้องกลัว มา มา มาเถอะ <laughs> มาเถอะนะ โอเค มา โอเค ต้องรอฮะ รอเลย โอเค มาสักเท สัมผัสกับ ชัยชนะ ว้าว ผมใช้เวลา 402 วิเลยนะเนี่ย โอเค นั่นแหละนะ เป็นแบบแก้เบื่อในวันนี้ ก็ ขอถ่ายปกคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะทุกคน ขอถ่าย ปกคลิปก่อน แคปภาพนี่มันยากจริงๆเลยฮะ แป๊บนะทุกคน <laughs> โอเคเสร็จแล้ว ก็สำหรับวันนี้ น่าหล่อลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ